สมกับเป็นซุปตา อั้ม พัชราภาบอกแบบนี้หลังอาทิตย์ ริวเรียกอีดำตับเป็ด เรียกได้ว่าทัวร์ลงอย่างหนักเลยล่ะค่ะเมื่ออาทิตย์ ริว อดีตพระเอกดังยุค เก้าสิบ ไลฟ์สดที่มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึง อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ว่า อีดำตับเป็ด พร้อมกับหัวเราะดังลั่น ทำให้หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมมากๆที่พูดกับคนอื่นแบบนี้จนกระทั่งเจ้าตัวออกมาขอโทษ ล่าสุดสาวอั้มก็ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านสื่อบ้างค่ะ โดยสาวอั้มบอกว่า ณัฐ ณัฐพล จุฬางกูร ส่งข้อความมาว่าริวเขาฝากขอโทษมา จริงๆเราไม่ได้สนิทกันมาก แต่เรียนที่เดียวกัน อั้มว่าเราควรให้กำลังใจเขาเนาะ อั้มไม่ได้โกรธเลย อั้มไม่ได้ติดใจเลย เพื่อนอั้มก็รู้จักเขาอยู่แล้วผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเรื่องในอดีตอั้มจำไม่ได้เลยจริงๆแต่อั้มไม่ได้โกรธค่ะ